ไม่ลูกน้อยมัน
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ มาเลาะทายงัวแถวลพบุรีนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คอก พ่อไทนะครับ ตำบลพะเนียดนะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคืนนี้ก็จะนอนอยู่ ลพบุรีแหละนะครับ พี่น้องจักคืนมื้อเช้าก็ที่ไปทายตลาดนัดพะเนียดนะครับ ใครสีทายเลาะกลับไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับรวมส่ง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8โตฮอด10โตนะครับอายุที่เหมาะสมก็5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ พี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับพี่น้อง ขนาดขวด30มิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ก็เฮ็ดได้นะพี่น้อง ใส่ได้กับงัวควายแพะแกะ หมาแมวนะครับ พี่น้องใส่ได้นะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงแม็กเวลขวดละ100ซีซีนะครับ วิธีการใส่กับยา4ซีซีผสมน้ำ1ลิตรฉีดพ่นตามตัวงัวบางๆนะพี่น้องแล้วก็ฉีดตามคอกนะครับ เพื่อไล่แมลงนะครับขวดละ200นะครับ เงินโอนเก็บไปทาง250 บาทนะครับรวมส่งนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับไปเดี๋ยวมาเบิ่งงัวนะครับ สวัสดีครับพ่อ <laughs> เป็นไงบ้างครับพ่อช่วงนี้
ว่าเรื่อยๆ <laughs> อยู่
เรื่อยๆพื้นที่เลี้ยงพื้นที่เลี้ยงเป็นไงบ้างครับพ่อ
โอ้ยมันตอนนี้มันแรงมันแห้งแล้งก็ไม่ค่อยมีหญ้ากิน
ครับ
ฝนไม่ตกอ่ะ
ครับ
ทิ้งช่วงนานแล้วเนี่ย
คน
หญ้าแห้งหญ้าเหี่ยวแล้ว
ครับ คนเริ่มทำนายังครับพ่อ
ก็เริ่มจะหว่านกันแล้ว
ครับ
เริ่มเข้าไถจะหมดแล้วทางไหนก็
ครับ นี่นะครับ พี่น้องมาเบิ่งว่า เดี๋ยวพ่อพาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างครับพ่อ
ตอนนี้พอค้ามันก็ตกหน่อยแล้ว
ครับ
เพราะ
ราคา
มันไม่ค่อยมีพ่อค้าตอนเนี้ย
อ๋อ นะครับ ไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับ
มันมีแต่คนขายแล้วเนี่ย
ครับ <laughs> ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัวครับพ่อ
ทีนี้มันเหลือ70 กว่าตัวแล้วถ้ามัน
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงวัวไม่เคยนับวัวที
<laughs> รวมตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
ตัวเล็กตัวน้อยก็70 ตัวเลย
มีแบ่งขายบ้างไหมพ่อช่วงนี้ มีขายไหมครับ หรือยัง
ยัง ราคามันไม่ดี
เลี้ยงไปก่อน
เดี๋ยวไม่ก่อน
นะครับ
แต่ทุกก่อนก็เขามาให้ ตัว23เนี่ยไอ้หมูตัวผู้หมูเนี่ย
ครับ อ๋อ ตัวผู้รุ่นที่ยืนเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็รอตลาดเปิดประเทศเปิด เดี๋ยวก็ ราคาก็น่าจะขึ้นนะพี่น้อง
มันก็สิ ก็รุ่นที่แล้วก็จับไป5 ตัวก็ตัว25ทั้งนั้นเนี่ยขนาดเนี้ย
ครับ แต่
นี่มันให้ตัว23
ช่วงนี้ก็ไม่ถึง
นี่ก็ไม่ถึง
<laughs>
ไม่ถึงก็ปล่อยไปก่อน <laughs> ยังไงก็เลี้ยงมันนะ
ครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะพี่น้องบ่มีเน่ามีเสียนะครับ ในราคาก็ค่อยขาย
มีจะได้ขึ้นเลยเราเลี้ยงมัน <laughs> มันก็ได้ขึ้นเลย
ได้ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ลูกวัวเยอะนะครับนี่
ออกมา20 กว่าตัวเลยเนี่ย
ครับ
ตัวน้อยอย่างเงี้ย
ตัวน้อยนี่นะครับพี่น้อง โอ้สีแดงเยอะนะครับรุ่นนี้
มีขาวอยู่ตัวเดียว20 กว่าตัว <laughs> ออกแดงหมด
<laughs> ครับ พ่อเขาแดงนะครับ
พ่อแดง
โอ้คอแดงรอเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ได้
พ่อพาไปดูพ่อพันธุ์นะครับพ่อวัว นะครับ <coughs> หลบหน่อยแล้วหลบหน่อย
ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
อายุ
อายุ3 ขวบ 3 ขวบ 2 เดือนเนี่ย
3 ขวบ 2 เดือนเลือดร้อยไหมพ่อหรือ
ลูกไม่ใช่เดือดร้อยไอ้เคพวกไอ้เค
สาย SK นะครับลูกผสมใช่ไหมครับ
แบบ เลือดไอ้เคอะเอาผสมมา
อ๋อสายเลือด SK นะครับ
มันยังเด็กอยู่เลยพวก
โอ้นี่นะครับพี่น้อง3 ปีกว่านะครับเห็นผลงานแล้ว
3 ปี 2 เดือนลูกออกมา5 ตัว 6 ตัวแล้ว
อ๋อแดงนะครับพี่น้อง
ลูกเคเนี่ย
ให้ลูกแดงนะครับ สวยนะพี่น้องแดงสีดีเลยนะครับ นี่นะพี่น้องโบ๊ทนะครับ สะออนนะพี่น้อง
ลูกดีแม่ขาวๆก็ออกแดงหมด
แม่ขาวก็แดง
แดงให้ลูกแดงหมด ไหนเว้ยแม่มัน <coughs> แม่หูยาวยังออกมา เป็นพ่อเลยไม่ไกลเท่าแม่สักหน่อยเลยไอ้ลูกมันแม่ขาวที่หูยาว
ออกมาหูสั้นเลย
หูเป็นแบบพ่อมัน
โอ้นี่นะพี่น้องโอ้ลายคักนะครับ
เนี่ยลูกตัวแรกมันเนี่ยลูกไอ้เนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง
ที่
หลายคักนะครับ แดงๆเลยนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งลูกตัวแรกใช่ไหมครับ
ลูกมันเนี่ย ตัว
โอ้ลูกตัวแรกนะครับนี่เป็นตัวแม่
ตัวสองตัวที่บ้านก็ตัวเมีย
อ๋อตัวนี้
แบบใหญ่กว่านี่เนี่ยมันเกิดกว่าไอ้นี่
ตัวที่สอง
ตัวที่สองมัน
โอ้แดงนะพี่น้องโบดเลยนะครับแม่เขาสีไหนครับพ่อ
แม่ใหญ่
อ๋อแม่แดงใหญ่นู่นนะครับ
แม่แดง
นี่นะพี่น้อง
แม่เขาเลือดสูงแล้วก็
โอ้สีดี
ลูกมันก็ที่มัน ได้ขวบมันก็2 วันจับไอ้65,000
ครับ
แต่มันเป็นตัวผู้เขาไปทำพ่อพันธุ์นะ
ถ้าเป็นตัวเมียก็ถือว่าราคาดีนะครับพ่อ
ไอ้วันนั้นเขา มาให้ตัวงัวรุ่น เนี่ยขนาดนี่เหมือนมันเหมือนกับตัว
ครับ
ใน ตอนที่เขามาให้อ่ะ5 เดือนมาเต็ม5 เดือนดีเขามาให้55,000
ครับ
เนี่ยว่า เอาจับไปไว้บ้านแล้ว <laughs> เนี่ยลูกมันตัวสองตัวที่บ้านก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ไอ้เนี่ย ให้ลูกดี
สีดีนะพี่น้อง กระดูกแข้งขาดีเง่าดีนะครับ เม็ดสีถือว่าเก็บดีนะครับ
ให้ลูกดี
มาแล้วมาแล้ว
มันก็เชื่องเชื่องเล่น
ครับ
คนทุกตัว
<laughs> เอาโอ้
ยังไง ไอ้ตัวผู้ตัวที่ขยักไว้ น้อยตัวที่ว่าขยักไว้พิการที่มาที่ถ่ายรูปไว้
ครับ
ขายไป40,000น้องมันเกิดมาเอาน้องมันรูปร่างลอย
ครับ
ว่าไง เลยจะขายพี่มันไป40,000
ครับ
เขาซื้อพ่อไอ้ตัวพ่อมันไปนะ พอซื้อพ่อไปเขาไปเห็น ไอ้คนพวกหมู่ไปเห็นมันชอบใจอ่ะมันให้มาตามมาซื้อมา <laughs> มาอีก
มาตามไปซื้อลูกกลับไปอีก
เอาลูกไปอีก
ครับ
ซื้อพ่อไป 70,000มาเอาลูกไป40,000
ครับ
<laughs> งัวลุงดีเลยว่า
ครับ
มันไอ้คนซื้อมันกลัวเป็นงัวเสียงัวอะไรเนาะโอ้จะไปเสียหาก็ดูลูกมันนี่มัน
ครับ
นั่นแบบว่า ถ่ายมันเฉยๆไอ้นี่มันเอาไอ้เคใส่พวกนั้นสายคนละสายกัน
ครับ ต้องเอาควายสายนะครับพี่น้อง
เนี่ยดูลูกของมันนี่ดูเนี่ย
นี่นะผลงานโอ้สะอ่อนนะครับ โอ้หัวขึ้นนะครับเอ้ย
ถึงแปลกๆมันมาชอบเลยอยู่เลย
<laughs> ปีนี้ทำวัคซีนไปยังครับพ่อ ปากเท้าเปื่อย
ฉีดไปกี่เดือนแล้วไม่ นั่นเดี๋ยวมันว่าจะไปซื้อยาใหม่เลยไอ้ยา ไอ้ลำสกิมมา
อ๋อลัมปีสกินนะครับ
วันก่อนก็มาฉีดไอ้ยาลุงวันไว้ฉีด วันก่อนก็มาฉีด10 ตัวไอ้8 ตัว
ครับ
ที่ว่ากระปุกก็10 ตัวแล้วไงนะ มาฉีดไปรอบนึงเนี่ย ลูกขาจิ้มหมดเนี่ยนั่น
ครับ นี่นะพี่น้อง โอ้สะอ่อนนะครับ
ไปเลี้ยงใครเห็นก็หยุดดูเลยเป็นฝูงมันเท่าๆกันเนี่ยนะวิ่ง
ครับ
มันอยู่กันเป็นเล่นกันเป็นฝูงวิ่งตามมัน
พอดีกันมีพอคุ้มฝูงกับจังซี่แหละนะครับพี่น้อง ว่าจะออกไล่ๆกันนะครับ ได้ลูกชุด ใกล้ๆกันเลยนะครับ
ออกไม่ได้เท่ากันนะ นี่เป็นสัตว์ไหนก็มันก็ติดกันเนี่ยทับติดทับจนผอม <laughs> ทุกยุบ
<laughs> พ่อเริ่มเลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วพ่อ
งัวเนี่ยประมาณ20 ปีเลี้ยงไง
ครับ
ประมาณ20 กว่าปีเนี่ย
เริ่มมาจากประมาณกี่ตัวครับพ่อ
สองตัวเขาหัวล่อกัน
สองตัว โอ้
เขาหัวล่อย่อแล้ว
ครับ
เลี้ยง บอกก็คนไม่มีอะหนู
ครับ
ก็พ่อไม่มีอะ
ครับ
เดี๋ยวกูจะเลี้ยงให้พวกมึงดู ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพอออกมาตัวผู้ก็ขายไปซื้อตัวเมียมาแทนไหมอยากได้ตัวเมียเขามาแลกก็ยังเอาเลย
ครับ
เอาตัวเมียมาแลกอะของเราใหญ่ไม่เป็นไม่เคยเลี้ยงอะ
ครับ
เขาได้กำไรดี เราไม่รู้
อ๋อเขาเอาตัวเมียเล็กๆมาแลกตัวผู้
<laughs>
เราก็เอาเลย
เอาเนี่ยเขาแข่งเข็นไปขายเขาก็ได้ 3,000 5,000
ครับ
ได้กำไร
แต่เราก็ถือว่าได้ตัวเมียก็เอา
เอาตัวเมีย แล้วก็มากัด ต่อพืชต่อพันธุ์ก็ได้เลยนะ
ก็ขยายมาเรื่อยๆตัวเมียก็เก็บไว้
เอาตัวเมีย
แล้วกี่ปีครับพ่อที่มาเริ่มขาย
โอ้ งัวนี่เลี้ยงไม่ถึง10 ปีมั้งก็จับขายเรื่อยเลยนี่ ก็มาขายหนักๆขึ้นตอนที่เนี่ย 4-5 ปีเนี่ยขายปีไม่รู้กี่แสนเลย
ครับ ปีก่อนผมมาขาย ได้จับเงินล้านเลยใช่ไหมครับที่ผมมาถ่ายที่แรก
ขายไปล้านกว่าล้านสองล้านสาม
อ๋อตัวนั้นก็คือขายเยอะที่สุดแล้ว
แต่ถ้าจับปีก็ได้300,000 300,000 กว่า300,000 400,000
ปกติ
มาจับก็ล้านจับล้านปีนี้ก็จับไป400,000 กว่าเนี่ย
ที่ขายไปนะครับ
ขายออกไปปีนี้ก็
ขายเป็นตัวผู้เหรอครับพ่อหรือว่า
ตัวผู้ตัวเมียตัว แม่งัวแม่ละแสนนะ
ครับ
บอกว่าให้ลูกชาย บอกมึงขายไว้เมื่อเหนื่อยยังเลย เลยบอกขายสองแม่แม่ละแสนแม่ลูกอ่ะแม่ลูกน้อย เลยว่าเขามาจับก็คือรถได้แมงมาเห็นเมื่อเดียวมึงเอาไปแม่เดียวพอ
ครับ
เสียดายมัน
โอ้
นี่ออกลูกใหม่แล้วน่ะลูกพิการด้วยที่ว่าเขา จะจับก็ ขายไป 35,000
ครับ
ขายลูกมัน มันออกใหม่สวยแดงแป๊บเลย
แสดงก็ ปีนึงก็ 3-4 แสนอยู่แล้ว
ปีไม่ขาด400,000
400,000ไม่ขาดเลย
ยังไงก็ไม่ขาดมีสักกว่า
อันนี้คือขายน้อยแล้ว
ขายกัน20 กว่าตัวก็ได้ก็ตีราคานี่ตัวละ 20,000 กว่าอย่างนั้นเนี่ย
ครับตัวเล็กนะครับ
พอถึงเวลาจับมันได้ 20,000 กว่าทั้งนั้นเนี่ย
ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้อ่ะ
โอ้นี่ขายเฉพาะตัวผู้ก็ปีละ400,000 กว่าแล้ว
ตัวผู้ ตัวเมียบางทีเขาแบ่ง
ตัวเมียแบ่งก็จะได้เยอะหน่อย ราคาดีหน่อย
ราคา ตัวก็หลายหลายหมื่นแบบว่ารูปร่างดีวะเขาไปทำแม่พันธุ์อะไรก็ได้
ครับ นี่นะครับพี่น้องอาชีพเลี้ยงงัวนะครับ
มีแต่ เนี่ย
โอ้ถ้าปีละ400,000กว่าก็ตีไปเลย ถ้ากลับตก ค่าเงินเดือนเลี้ยงวัวก็ปีละเดือนละ40,000นะครับ
ดีกว่าไปทำนาทำอะไร
<laughs> นี่นะครับพี่น้องเลี้ยงกี่คนครับพ่อ
ตอนนี้เราสองคนตายายแล้วเขาช่วยแล้วคนเดียวไม่ไหวแล้วมัน แบบมันยิ่งออกลูกก็ยิ่งลำบากวะมันไปไม่ทันกันเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้พวกน้อยๆรุ่นๆมันไหว
ครับ
ไอ้พวกแม่มันก็อยู่ทางหลังอยู่กับลูก
สองคนตายายนะครับพี่น้องเลี้ยงวัว
เนี่ย
ได้ปีละ400,000กว่าบ่ขาดนะครับขายเฉพาะลูกตัวผู้นะครับพี่น้องถ้าขายตัวเมียด้วยก็ได้เยอะกว่านี้
เยอะตรงนี้ บางตัวออกมา สวยๆแล้วหลอกก็50,000 60,000
ครับ
ก็ได้ เนี่ยปีนี้มันมีมาตัวเงี้ยปีกายก็มี ไอ้หมอกเป็นหมอกตัว หมอกมาขาวอ่ะ
ครับ
คอแดง แม่มันนวลๆเลือกออกขาวแวบเลย
ครับ
ปีกายก็มีตัว ขาว
ก็ถือว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่รายได้ก็อยู่ประมาณนี้
เนี่ยมันเพิ่งตกนะเมื่อต้นที่แรกเดจับที่แรกก็ยังได้ตัว25นะเนี่ยขนาดเนี้ย
ครับ
เลยมาที่หลังมาให้ตัว23อ่ะ
ครับ
ขายจะหาแล้ว23 <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ปล่อยมันนี่เดี๋ยวมันก็โตขึ้นทุกวันเลย
ครับ เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวก็ขึ้น
เดี๋ยวอีกหน่อยก็30,000แล้วนะครับพี่น้อง พอมันขึ้นมาแล้วก็อายุมันหลายขึ้นมันก็ได้ราคาขึ้นไปอีกนะครับ
พอมันละนมแล้วมันเดี๋ยวก็อ้วนมันก็นั่นใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มัน นองมันบางตัวก็มีนองแล้วบางตัวก็ยังไม่มี
ครับ
แต่มันก็ละนมแล้วก็มันก็ยุบหน่อย
ครับ
เดี๋ยวมันก็คืนตัวแล้วมียากินอ้วนขึ้นมันก็ได้ราคาแล้วเนี่ย
เป็นยังไงพ่อตั้งแต่เริ่มจาก2ตัวจากที่คนหัวเราะเยาะจนเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ไม่กล้ามองหน้า
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่กล้ามาพูดแล้ว
มึงมีไม่เท่ากูแล้วตอนนี้
<laughs> โอ้อดทนนะพี่น้อง20กว่าปี20ปี
บางคนอ้าวขายหมดแล้ว
ครับ
วัวไปฝูงบักแก ยังไม่ไหว
ครับ
ลำบาก ขาย
เดี๋ยวนี้ไม่กล้ามาหัวเราะเยาะไม่กล้ามาคุยแล้ว นี่นะพี่น้องต้องใส่เวลานะครับเลี้ยงงัวนี่ งัวบ่เคยทรยศไผนะพี่น้องว่าแต่เฮาเลี้ยงเขาให้ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะคืนทุน
เลี้ยงดูแลมันให้ดีๆมันก็ได้มันก็เรา ดูมันดีมันก็ได้ดีเนี่ย
มันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับขอแค่เราอย่าทิ้งวัวนะครับ
ไม่ทิ้ง อ
งัวนี่บ่มีทางถิ่มเฮาแน่นอนนะครับ
อกลูกออกเต้าแล้วก็ดูแลมันให้ดีกัน
ว่าแต่เฮาอย่าถิ่มงัวก่อนนะพี่น้องคันเฮา
คอยช่วยกัน
บ่ถิ่มงัวเนี่ย
ฉีดยาฉีดอะไรมันไป
จังได๋เฮาก็ได้แน่นอนนะครับพี่น้อง งัวเนี่ย
นี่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 แม่หูยาวนี่นี่ลูกมันนี่
อ๋อ
ดูเนี่ย
แม่หูยาวนะครับลูกออกมาแดงหูสั่นแม่ตัวนี้แหละครับ
ดูลูกมันดิ เนี่ยแม่มันเนี่ย
โอ้ แม่ขาวนะครับพี่น้อง แม่ขาวลูกกระทบเลยนะครับ
แม่กับลูก แม่กับลูกอะดูดิมันไปพ่อหมดอะพอเลือดพ่อมันสูง
ลูกออกมาแดงนะครับพี่น้อง
เลือดพ่อมันสูงเลย
นี่นะพี่น้องได้แดงเข้มบ่มีลายเลยนะครับ แสดงว่าตัวนี้จ่ายลูกสีดีนะครับ จ่ายลูกสีงามเลยนะครับ ถ้าคุณจะเลี้ยงใหม่ต้องเริ่มยังไงครับพ่อ
<laughs>
หรือเริ่มตามมี
ตามที่เรามีนะ
อดทนเอา
ก็พ่อก็อดทนแล้วพ่อไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีอะไรทั้งอย่างมาปลูกผักปลูกอะไร ขายเนี่ยปลูกแตงโมปลูกฟักทองฟักแตง
ครับ
ตัดลูกอ่อน
โอ้เริ่มจากปลูกผักขาย
ปลูกผักขายไม่มีอะไรสัก แบบว่าสมบัติอะไรก็ไม่มีแล้วเขา
ครับ แล้วที่มาได้ที่ได้อะไรนี่ก็
ที่เก่าที่แก่
อ๋อที่มรดก
เขา ยกให้
ครับ อู้เก่งนะพี่น้องถือว่าความอดทนความมานะความพยายาม
ครับ เอาปีพามน้ำรดผัก
โอ
<laughs> ปลูกผัก้กาดผักหน้าแล้วก็ปลูกผักกาดปลูกผักกาดน้ำหอม
ครับ จากปลูกผักขายนะครับ
ปลูกบวบ แล้วก็ เขาให้กลับบ้านก็ไม่กลับ
ครับ
ในลูกสาวให้ตังค์ซื้องัวน้อย2 ตัว
ครับ
ก็เลยก็เลี้ยงไว้เขาหัวเราะกัน
ครับ ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่ครับ
65 66แล้วมั้ง
65 66ครับ65
2499อ่ะ
66นะครับพี่น้อง คนอายุซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ถือว่า สุดยอดนะครับพี่น้องกับรายได้ต่อปีบ่ต้องไปเป็นภาระผู้ใดนะครับ
ไปเดือดร้อนหารับจ้างรับออนเขากิน <laughs> อยู่แล้วมัน
ครับ ไปนะครับพี่น้อง
ไปหา
เดี๋ยวบ่าวม็อบจะไปหาบ่องพักก่อนนะบ่ทันได้บ่องพักเที่ยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเดี๋ยวเบอร์โทรบ่าวม็อบขึ้นให้นะครับ มีเบอร์อยู่นะพี่น้องหากผู้ใดอยากได้อยากมาเที่ยวมาเล่นหรือถามข่าวปรึกษาเลี้ยงงัวนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ